บ ต่อกันที่การแก้ปัญหาภัยแล้งครับท่านผู้ชมฮะภัยแล้งเกิดขึ้นในหลายจังหวัดณขณะนี้นะครับเดี๋ยวไปดูภารกิจของทหารพัฒนากันก่อนไม่ใช่แค่เอาน้ำไปเติมใส่บ่อนะฮะแต่อันนี้เนี่ยไปขุดบ่อให้เลยครับก็เป็นปีงบประมาณหกแปดนะฮะที่หน่วยช่างพัฒนาสำนักงานทหารพัฒนาภาคสามมีแผนดำเนินการขุดเจาะน้ำบาดาลทั้งหมดยี่สิบแปดบ่อนี่คือแผนในงบปีหกแปดนะครับในพื้นที่ทั้งหมดเก้าจังหวัดภาคเหนือซึ่งตอนนี้เนี่ยจากยี่สิบแปดบ่อดำเนินการแล้วเสร็จหกบ่อและตั้งเป้าขุดให้ครบยี่สิบแปดบ่อภายในกันยายนนี้นะครับก็เป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยแล้งและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดด้านแหล่งน้ำธรรมชาติเมื่อทำเสร็จนะครับก็จะสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนมากกว่า ห้าพัน ครัวเรือนเลยครับเพิ่มการเข้าถึงแหล่งน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภคและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและเสริมสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำในพื้นที่ห่างไกลนะครับให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงน้ำสะอาดได้ทั่วถึงและเพียงพอลดผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งและพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนในระยะยาวนะครับนี่เข้าไปช่วยขุดบ่อน้ำให้เลยนะครับ
ค่ะ